งหวัดพิจิตรเนี่ยเขาสามารถที่จะปลูกมะพร้าวน้ำหอมคุณภาพ ดีขนาดไหนอะคุณผู้ชมเป็นคุณภาพส่งออกที่สำคัญสร้างรายได้งามเลยละค่ะ พาคุณผู้ชมไปนะคะอยู่ที่สวนเขาบอกว่าเป็นสวนของคุณเฉลิมพร มุสิกนะคะอายุ 57 ปีอยู่ที่บ้านเนินตะคล้อนะคะตำบลไผ่รอบอำเภอโพประทับช้างจังหวัดพิจิตรค่ะเขาได้ผันตัวจากพนักงานบริษัทเอกชนมาเป็นเกษตรกรเพื่อที่จะสืบสานเศรษฐกิจพอเพียงมีพื้นที่ปลูกมะพร้าวน้ำหอมในร่องสวนจำนวน 17 ไร่ด้วยกันประมาณ 600 ต้นค่ะให้ผลผลิตเดือนละ 2 รอบมีรายได้กว่า 10,000 บาทต่อรอบนะคะ
ว้าว
และเดือนหนึ่งก็ 2 รอบไปแล้ว
20,000บาท
โดยมีพ่อค้าคนกลางนะคะมารับซื้อแล้วก็คัดนำไปส่งประเทศญี่ปุ่นแล้วก็ประเทศจีนค่ะเนื่องจากเป็นมะพร้าวนะคะที่ไม่มีการใส่สารเคมีทำให้เป็นที่ต้องการของตลาดต่างประเทศแล้วก็มีการเปิดเป็นแหล่งเรียนรู้ด้านการปลูกมะพร้าวน้ำหอมด้วยรวมไปถึงเป็นแหล่งท่องเที่ยวค่ะให้มาเยี่ยมเยียนกันมาถ่ายรูปมาชมสวนสามารถที่จะพายเรือเล่นได้นะคะในร่องที่เขาปลูกเนี่ยภายในสวนมะพร้าวดื่มน้ำมะพร้าวสดๆนะคะแล้วก็มีน้ำมะพร้าวปั่นนมสดนะคะให้ชิมในราคาที่ย่อมเยาอีกด้วยค่ะ
สำหรับการปลูกมะพร้าวน้ำหอมนะคะ ก็นำต้นพันธุ์มาจากบ้านแพล้วจังหวัดราชบุรีค่ะนำมาปลูกในร่องสวนนะคะ ระยะห่างเนี่ยประมาณ3 คูณ 4 เมตร โดยเน้นการใช้อินทรีย์เป็นหลักเลยค่ะสำหรับมะพร้าวนะคะ ที่ปลูกเนี่ยรสชาติเขาหวานเขาหอม
อืม
เนื่องจากมีเคล็ดลับค่ะ นั่นก็คือนำเกลือคุณผู้ชม เกลือแกงที่เราใช้ในครัวนี่แหละมาโรยนะคะ ขั้นตอนนั่นก็คือการใช้เกลือเนี่ยมาโรยรอบต้นมะพร้าวน้ำหอมที่ปลูกไว้นะคะ เป็นวงกลม โดยเว้นระยะห่างจากโคนต้นเนี่ย1 เมตร ปริมาณที่ใช้นะคะ ใช้เกลือโรยเนี่ย500 กรัม ต่อมะพร้าวน้ำหอม 1 ต้น หรือครึ่งกิโลกรัมต่อมะพร้าว 1 ต้นนั่นเอง และเมื่อโรยเกลือเป็นระยะเวลาครบ 6 เดือนแล้วนะคะ ก็จะโรยเกลือซ้ำอีก แล้วก็ทำวนไปเรื่อยๆ ช่วงเวลาที่เหมาะสมนะคะ แนะนำให้ทำช่วงนี้ค่ะ ช่วงฤดูฝนนะคะ เพราะว่าน้ำฝนนะคะจะช่วยชะเกลือซึมลงไปในดินได้รวดเร็ว แล้วก็มีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้นนั่นเองสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจนะคะ ก็สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ค่ะ ที่เพจ Facebook <coughs> ยานการ์เด้นนะคะ คาเฟ่ในสวนมะพร้าวสวนอาหารและเครื่องดื่ม หรือติดต่อเจ้าของสวนคุณเฉลิมพรค่ะ 081 686 4965 081 686 4965 คุณเฉลิมพร